สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินยังไง ชาแนลนะครับ <laughs> วันนี้กบอ้วนจะมากินขนมเส้นนะครับ นะครับ ขนมเส้นหรือว่าข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นน้ำยากะทินะครับคลิปก่อนน่ะเป็นน้ำยาปลานะครับ ครับ อ้วนซื้อมาครับ ชุดละ20 บาทครับกินยังไงครับกบอ้วนครับนะครับ น้ำยากะทินะครับเนี่ยครับนะครับ ครับ แซ่บมากขนาดครับ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ ขนมเส้นซอย 2นะครับ ผมอ้วนซื้อมาจากซอย 2ครับเกียงคอบ้านเขาเนี่ยแหละครับ ถ้าผู้ใดอยากมากินกับกบอ้วนกับมานะครับ ข้าวเที่ยงครับ เดี๋ยวนะครับ น้ำยากะทินะครับคลิปก้อนน่ะเป็นน้ำยาปลาครับถึงมาลองชิมน้ำยากะทิครับ ปลานี่แซ่บครับนี่มีเลียดนะครับมีเลียดเม็ด ตีนไก่นะครับนะครับตีนไก่ครับ เป็นตีนไก่ครับผมครับนะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับ เลียดปั๊มนะครับนะครับ เลียดครับเลียดครับ <laughs> เนี่ยจากการทำงานกับมาสดได้นะครับ เพราะวันนี้กินแล้วมั้งนะครับวันนี้ว่าจะแซ่บว่าน้ำยากะทิหรือซื้อน้ำยาปลาป่ะครับ น้ำยาปลาครับนี่ครับเป็นน้ำยากะทินะครับ คือครับ สบัดใส่แนวนั่นแหละ แจ้งครับพักใส่แนวผมครับ นะครับ เฮ้ย <laughs> แซ่บครับกินง่ายๆครับกบอ้วนนะครับ ฝากเบิ่งคลิปให้จบเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กบอ้วนน้ำนะครับขอบคุณคน ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ <laughs> ติดรั้วครับ เดี๋ยวนะครับทำยังไงนะครับ ครับเพื่ออยากผมจะซอย 2นะครับ ซอยเซเว่นนะครับซอย 2อย่างขอบ้านน้อยนะครับ ซอยบางหกกรุงครับเป็นซอยบางหกกรุงครับร้านถ้าเข้าไปอยู่ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวครับ มีเลือดครับ ยอดเลยครับ <laughs> เลือกผักครับ สุดยอดครับ น้ำยากะทินะครับนะครับ รสในตีนบอมนะครับ ครับ ว้าครับได้ครับ <laughs> ออกมันๆนัวๆครับ ใช้น้ำยาปลาไหมครับผสมยาปลาไหมครับนะครับ วายครับไรครับ ครับผมเรียกเรามาเรียกไก่นะครับนะครับ โอ้ยแซ่บครับ ฝากเบื้องไหนได้ครับทั้งช่องกับจบครับ แค้นครับ <laughs> อะไรแก้แค้นน้ำเนี่ยครับเนี่ยครับน้ำครับ แก้แค้นไหนครับน้ำครับ เราไม่ได้กินเขาแค้นน้ำนะครับเนี่ยครับ โอ้แซ่บครับ ครับ ไปครับเดี๋ยวกันไหนแล้วครับ ครับ ผมยาวทีครับเจ๊ดีครับ กินง่ายๆนะครับ ครับ ง่ายครับผมวันนะครับ ผสมน้ำปลาหน่อยหนึงนะครับมันจะเพิ่มความนัวปลาแดกไปอีกครับ เรียบร้อยครับ ครับทำเยนะครับ แซ่บคือเก่าแล้วครับ ครับ ตีนใหญ่ๆ นะครับ ว่าถือว่าแซ่บมากนะครับ กินจนปากเวอะครับ โอ้ย <laughs> บอกตั้งเก่าแล้วครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับ